cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งานสวิตช์ตู้คอนโทรล ตู้ไฟ สวิตช์เปิดปิด LA สามแปด สองศูนย์ X สามสาม Reset On Off On สาม ทาง สองร้อยยี่สิบโวลต์ สิบ แอมป์เลยครับ โอเคครับ เราจะมาเริ่มต้นจากการดูรูปลักษณ์ภายนอกของมันกันก่อนครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับหน้าตาของสวิตช์ตัวนี้นะฮะจะมีสวิตช์อยู่ด้านบนนะฮะเป็นตัวหมุนอ่าแล้วก็จะมีตัวหน้า contact อยู่สองฝั่งนะฮะจะเป็นสองฝั่งแบบนี้ เราสามารถต่อแยกได้นะครับว่าเราจะใช้ไฟฝั่งไหนเป็นแรงดันเท่าไหร่ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะใช้แรงดันเท่ากันก็ได้นะครับแต่ว่าวิธีการต่อนะให้ต่อเข้าคู่แบบนี้นะฮะเข้าคู่ทางนี้ชิปสิบสี่ ลง สิบสาม นะครับ ส่วน ยี่สิบสาม ให้มาเข้ากับ ยี่สิบสี่ อย่าต่อเป็น ยี่สิบสี่ กับ สิบสี่ นะครับ แบบนี้จะใช้การไม่ได้นะครับให้ต่อเข้าคู่แบบนี้นะครับวิธีการทำงานนะครับสองสวิตช์ตัวนี้ ก็คือเมื่อเราทำการหมุนตัวสวิตช์นะมันจะมีด้านหน้าของมันอยู่ เราหมุนไปทางไหน อุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออยู่ทางฝั่งนั้นๆนะฝั่งนั้นๆก็จะติดทำงานขึ้นมา หรือว่าเราหมุนไปทางขวาของหน้าจอปึ๊บอุปกรณ์ที่อยู่ทางขวาก็จะติดขึ้นมา แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบรีเซ็ตนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราปล่อยมือออกจากสวิตช์เมื่อไหร่มันจะเด้งกลับมาอยู่ที่เดิมนะฮะซึ่งจะแตกต่างกับตัวรุ่นล็อกนะฮะตัวนี้จะเป็นระบบล็อกอ่าตัวนี้เราสามารถปล่อยมือได้เลยนะครับโอเคแต่ว่าในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงตัวระบบรีเซ็ตนะครับก็คืออย่างที่บอกไปนะครับว่าเราหมุนไปทางไหน ไฟอุปกรณ์ด้านนั้นก็จะติดขึ้นมา แล้วเมื่อปล่อยมือ มันก็จะทำการตัดวงจรไฟนั่นเองนะครับจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวทางเราทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์ให้ผู้ใช้งานดูนะครับว่ามันสามารถใช้งานได้ประมาณไหนนะครับลืมบอกไปครับว่าตัวนี้ใช้แรงดันไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับคือไฟบ้านของประเทศไทยแล้วก็กระแสต้องไม่เกิน สิบ แอมป์นะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนที่ทางเราทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันโอเคครับ ตอนนี้ทางเราก็ทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไฟทางด้านนี้เราใช้เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ส่วนไฟด้านนี้เราใช้เป็นไฟ สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ จะแยกเป็นสองทางจะเห็นได้ว่าตอนนี้ทางเราทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์และจ่ายไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าหลอดไฟทั้งสองนะครับอุปกรณ์ที่นำมาเป็นโหลดในวันนี้จะยังไม่ติดขึ้นมานะเนื่องจากว่าสวิตช์มันยังคงอยู่ตรงกลางอยู่ก็คือจะยังไม่ให้ฝั่งใดทำการเชื่อมต่อวงจรไฟฟ้านั่นเองครับโอเคทางเราจะเริ่มทำการทดสอบโดยการหมุนสวิตช์นะฮะไปทางขวาของหน้าจอ ก็คือเพื่อที่จะให้ตัวหลอดไฟนี้ทำงานขึ้นมานี่หลอดไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับทำการหมุนปึ๊บ สามารถใช้งานได้นะครับ หลอดไฟติดขึ้นมา และเมื่อเราทำการปล่อยมือออกจากสวิตช์ ตัวหลอดไฟก็จะดับลงนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเราต้องการใช้งานทาง ทางฝั่งซ้ายของหน้าจอถ้าหลอดไฟ สิบสอง โวลต์ ดี ซี เราก็หมุนหลอดไฟนะฮะ เราก็หมุนสวิตช์นะขออภัยผู้ผิดเราก็หมุนสวิตช์ไปทางด้านซ้ายนะหลอดไฟ สิบสอง โวลต์ก็จะติดขึ้นมา แต่ว่าเมื่อทำการปล่อยมือออก หลอดไฟนะครับก็จะดับลงนะครับอาจจะเป็นการตัดวงจรนั่นเอง ตัวนี้ นะสามารถดูได้นะฮะ อ่าน่าจะเป็นเอาเป็นฝั่งนี้ดีกว่าจะได้ดูง่ายๆ ถ้าเราหมุนสวิตช์นะฮะตัวตัวกั้นตรงนี้มันจะดีดลงไปนะครับ อ่ามันจะทำให้แผ่นโลหะทั้งสองมันเชื่อมถึงกันได้ทำให้ไฟฟ้าไหลครบวงจรนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ไซเบอร์ไทยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ